เลยพอแล้วพอลาแล้ว อ้าวห่านเลยนะห่านเลยนะ one two three เริ่มเพลงแล้วเริ่มเพลงแล้ว มันจะมามั่วตอนที่ห่านของฉันนี่แหละ นะเนื่องจากมันเป็นเพลงไม่คล้องจองเราต้องทำให้มันคล้องจองจังหวะการตีขอรอเหมือนกันเลย นะ one two three ทีนี้ทีนี้ ได้ยัง ยังไม่ได้เหรอ ต้องพี่อนุบาลแล้วนะต้องได้แล้วนะหลายรอบแล้วนะพี่อนุบาล มันตีเหมือนกันเลยตีเหมือนกันนะครับ ร้องไปเรื่อยๆแล้วก็ตีไปทีนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องหยุด ให้ร้องไปเรื่อยๆ นางใจทำไมไม่ลองงลาเอ้ยลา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 หางกันทำไมไม่ลองไปเรื่อยๆนะโอเคไหมครับ โอเค จนกว่าจะบอกหยุดนะครับ เคาะไปด้วยเคาะไปด้วย ชี้ไปที่กลุ่มไหนกลุ่มนั้นค่อย ร้องนะครับ One two three อ่าฟังฟังฟัง พอบอกว่าเริ่มนี่ไม่ใช่ลาลาลาตามเขานะเราต้องห่านของเรานะเราห่านของเราอย่าไปลาตามเขานะครับ ยกขึ้นไปยกขึ้นไป One two three เอ้า Stop หยุดหยุด หยุด หยุดเด็กๆอนุบาลพี่อนุบาลดูคุณครูดูคุณครูคุณครูยกแล้ว ไม่มีเฮ่เลยไม่มีเสียงเฮ่เลยอ่ะเออตอนที่เฮ่ก็ต้องเฮ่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 ต่อ ไม่ต้องเฮ่อยู่ดูของตัวเองต้องยกเฮ่ก่อนนะแล้วก็ค่อยลงเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้นี่ดีแล้วดีแล้วเริ่มดีแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะสุดยอดความน่ารำคาญเลยอ่ะ